ครับ
ครับผม
แน่นอนฮะวันนี้ก็เรียกว่าต้อนรับในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์
ครับ
หลังจากสาดน้ำกันมาเรียบร้อยแล้วก็ได้มาเจอกับศิลปินกันบ้างดีกว่า
อือหือ
มาเรียบร้อยแล้ว
นี่ดูแบบใกล้ๆเลยนะแบบว่า
อือหือ
หน้าใสมากเลยอ่ะ
ถูกต้องตื่นมาแล้วนะ
จริงไปเล่นน้ำมาจนหน้าใสเลยเพราะว่า
ตื่นมาแล้วใส่
เออ
เพราะว่าคนที่พาไปเล่นมันก็หน้าไม่น่าใสอยู่แล้ว
ขนาดนี้เลย เออ
อุ๊ยไม่คุยเรื่องเพลงแล้วคุยเรื่องเล่นน้ำ
เดี๋ยวฉันเล่นเรื่องนี้แน่นอน
ต้อนรับน้อง nunew
นูนิว
สวัสดีครับนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ต้อนรับสู่แฉข่าวเช้านะฮะมาหนึ่งรอบแล้ว
ับ
nunew บอกก่อนอื่นนะต้องขอบคุณมากๆคือจริงๆอ่ะ
ครับ
หลังสงกรานต์หรือเทศกาลอ่ะมันจะเหมือนประมาณ week หนึ่งอ่ะศิลปินถึงจะเริ่มกลับมารับงานกันแบบ full option แต่นี่เราเหมือนแบบหลังวันหยุดปุ๊บ
มาปั๊บเลยครับ
คือแบบสุดยอดจริงๆนี่คือต้นแบบที่ดีนะพี่พุทธ
ขยันมากสะกิดอะไรล่ะ
อันนี้เมื่อวาน เมื่อวานซื้อผมยังไปเที่ยวมาอยู่เลย
เออ
เออ
สงกรานต์เป็นไงบ้างอัปเดตหน่อยไปเที่ยวที่ไหนมาอะไรยังไงครับ
ผมก็ได้ไปเล่นนะวันปีนี้เป็นปีที่เที่ยวเยอะสุดเลยครับไป
อืม
อ่าฮะ
มาสามวัน
อื
สามวัน
ม
ก็เหมือนกันเท่ากัน
ที่ไหนที่ไหนไปที่ไหนมาบ้าง
เพียซีเอป่ะ
เอาไป อาร์ ซี เอ มา
เออ
อ่าน้องนิว
ครับใช่แล้ว
ที่ที่ไวรัลที่ไวรัลอยู่ตอนเนี้ยคือที่ไหนคลิปที่ไวรัลอยู่ตอนเนี้ย
ไปไปไป
แล้วที่นั่น
ที่เรามีการหึงหวงแล้วก็เอามือไป
ไหนไหนน้ำท่วมเปิด
นี่แต่ฉันไม่ดูนี่ก็เป็นอย่างนี้แบบ
อุ้ยเปิดเลยเหรอ
นี่ อ่ะฝ่ายฝ่ายชายเขาจะเซเซหน่อยฝ่ายชายเขาจะเซเซหน่อย
อ่าอ่า
ฝ่ายชายนี่เป็นฝ่ายชาย
ฝ่ายชายฝ่ายชายมึงจะไป
อ่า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 
nunew เหรอ
อ่าอ่าไปชายเซเซหน่อย
เป็นไม่ได้หรอ
ทำไม nunew ทำไม
อ่า
nunew เวอร์ชันนี้ตัวใหญ่จังวะ
อ่า
แย้มอยากได้รังแจ้
stand in stand in
อาสูตรปุ๊บเนี่ย
อ่าฮะฝ่ายชาย
ปุ๊บแล้วแบบคนจะมายุ่งกับเขาหรือมาชนแก้วอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะแล้วเขาไปแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า เออเออเออ
อ๋อช่วยด้วย
นี่ จริงจริงจริงๆอันนี้ไม่อยากจะเมานะแต่พูดต่อหน้าเลย
จริงจริงเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงมีคลิปดูด้วย
นี่
โอ
นี้่ดูดูดู
ย
โอ้โห
เฮ้ย
เออ เอาสิ
ทำไมผมไม่รู้นะ
เดี๋ยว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 เราจะบอกว่าเราไม่รู้ไม่ได้เราคือคนที่อยู่ในคลิปเลย
เกิดอะไรขึ้นนะน้อง nunew
อืม
moment นั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ซึ่งแบบ
เออฮะ
เป็นคลิปที่ตอนเนี้ยตู้บอกเลยว่า
หยอกกันเอินกันแหละ
ไวรัลมากมากมากนี่แบบว่าโอ้ลูกกูมันโตแล้ว
อื ม เออ
นี่ดูอ่ะ
ฮะ
มันมาแล้วอ่ะ
นี่
อย่ากลับบ้าน
เขาไม่คิดว่าเขาจะเจอคำถามนี้แต่มันอยู่ในคำถามแล้วนะ
ครับผม
สงกรานต์นี้ไปทำอะไรมากูไป
ไม่คิดว่าจะเจอ
เออ
ทำสิ่งนี้มา
หรือว่ามัน
ไม่คิดว่าจะมีให้ดูด้วย
หรือว่ามันเป็นแบบที่มาที่ไปของเพลงนี้พอดีเลยจนนิรันดร์
มันก็
อืม
ทำได้อยู่
อ่า
อ่า
อ่ะขอฟังฮุกสักหน่อยฟังฮุกสักหน่อย
ครับ อยากเป็นคนในคลิป โอ้ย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  แกมันจะมีจังหวะหนึ่งอ่ะ
ยังไงแม่แม่โดนไหม
มันจะมีจังหวะ
โดนไหมถามเขาดิ นุ้งนิวโดนไหม
โดซี่
เร็วๆพี่โดนไม่ไหวหรอกพี่อยากรู้เรื่องชาวบ้านมันทนไม่ไหวแล้วมันจุกอยู่ในอก
มันเห็นขนาดนั้นก็กระโดดแหละ
ชอบอ่ะอยากให้สงกรานต์ทุกวันเลยอ่ะอยากให้ ZeeNuNew ไปเที่ยวทุกวัน
เออ
ครับ
ถูกนะฮะ
แล้วเป็นไงแล้วพอได้มานั่งดูคลิปวันนี้
เขินเถอะ
รู้สึกว่าไม่น่ามาเลย ลาเล่น
นั่งดูคลิปวันนี้แล้ว
เออ
เขินน่ะแต่เห็น
ก็บอกว่าเขินไปจนนิรันดร์เลยเอ
เออ
แต่น้องเน็ตใช่ป่ะน้องเน็ตป่ะที่แบบ
อ
ใช่ใช่ครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ทำหน้าแบบ
โอ้โหนี่เขาก็พอๆกันเลย
อืม
อ่
ครับ
อ๋อ
า
วันนั้นที่น้องนิวไปไปที่ไหนที่รูทหรือ
อืม
ใช่ครับวันนั้นไปที่รูทครับ
ว่าที่รูทใช่ไหม แล้วแล้วคนที่อยู่บริเวณโต๊ะรอบข้างๆเขาเขาเขารู้ไหมว่าน้องนิวมา
เขาก็ต้องรู้อยู่แหละป่ะ
อ๋อ คือวันนั้นน่ะไปแล้วเจอ
เราปลอมตัวไหมปลอมตัวไหม
ไม่ปลอมครับไปเลยเพราะว่าเพื่อนในค่ายก็ไปเยอะ
ไม่ปลอมตัวด้วย
อ๋อ
มาก
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ไปถึงก็ไปเจอ
ก็คือโซนเป็นของเราแหละตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับวันนั้นเจอดาราเยอะมากเลยครับ
อ๋อ อืมเจอโจโล่งไหม
อืม
ไม่ ไม่น่าจะเจอ
<laughs> โจโล่งมันไปทุกที่เลยอ่ะ
เอางี้ nunew ฝากเพลงเลยแล้วเดี๋ยวเราคุยเรื่องสงกรานต์
เดี๋ยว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  ไม่ได้ลูกฉันตื่นเช้ามาต้อนรับสงกรานต์หลังวันหยุดต้องมาขายของ
เอาเพลงเอาเอาเพลงเอาแต่แตะพอเพลง
เอาเพลงเอาเพลงเพลงเพลง
ซิงเกิล
เอาแต่แตะพอ
จนนี้
ซิงเกิลที่ห้าของน้อง
อ่าฮะ
จนนิรันดร์มันเป็นยังไง
มันก็คือเอ่อเมื่อกี้พี่เจ้าชาบอกว่า
เอางี้เอางี้พี่ชาว
สงสารน้อง
อะไร
จนนิรันดร์เป็นยังไง
ไม่ได้พูดไงเมื่อเมื่อกี้คุยกับน้องเขาว่าเออชื่อชื่อเพราะดีจนนิรันดร์เมื่อไหร่จะรวย
คือ คือไม่มีวันรวย ไม่รวยเลยก็คือจนยังไงก็จนอยู่อย่างนั้น
บ้าเหรอ
ไม่ใช่
เออนะฮะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักใช่ไหม
อ่ะความหมาย ความหมายนิดนึงความหมายนิดนึงยังไง
ใช่ครับ
เออฮะ
นะ
มันเป็น feel เหมือนแบบก็เป็นเพลงรักเหมือนเดิมครับซึ่ง
ครับ
อ่าคำว่าจนนิรันดร์ผมรู้สึกว่ามันคือคำมันคือตลอดไป
Forever
อืม
ใช่ครับ forever เลยเหมือนเพลงเนี้ย อ่าอยากให้หมายถึงแบบใครที่กำลังมีความรักอยู่ก็อยากจะให้มีความรักนั้นนะไปจนนิรันดร์เลย
อื
อื
อืม
ม
มแล้วหัวเชื้อของของ
หัวเชื้อ
หัวเชื้อโห
คุณเลือกใช้ศัพท์ที่แบบไทยอ่ะ หัวเชื้อ
น้องมันเออ
เขาเรียกเราต้องใช้คำว่าอะไร อ่ะ
inspiration
เออ
inspiration
เออมาจากอะไรอะไรอย่างงี้
มาจากอะไรมันมาจากจุดไหน
หัวเชื้อ โอ้โห
ถึงมาเป็น
หัว
หัว
เขา
เชื้อ
เชีย
ไม่ได้ทำเบเกอรี่บ้าเปล่า
นี่
เออหัวเชื้อ
พิธีกรระดับประเทศเหรอ
ถึงมาเป็น
อืม
จนนิรันดร์
จนนิรันดร์
ก็จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่ห้าของผมซึ่งคิดว่าจะเป็นเพลงสำหรับการปิดอัลบั้มครับ
ครับ อืม
แล้วก็เอ่อเดี๋ยวช่วงสิงหาเนี่ยจะน่าจะมีการปล่อยอัลบั้มแล้วซึ่งพอเป็นซิงเกิลสุดท้ายปุ๊บเลยรู้สึกว่า อยากจะทำเพลงที่แบบอืมมีสื่อถึง สื่อความหมายถึงซิงเกิลก่อนๆหน้านี้ด้วยครับซึ่งจะมี่การเอาคำจากเนื้อร้องหรือว่าชื่อเพลงของเพลงก่อนๆที่เคยปล่อยมามาอยู่ในเนื้อเพลงนี้ด้วย
อา ครับ
ซึ่งความหมายอย่างคำว่ารักแท้ไงก็มีอยู่
อืม
อ่
ครับ
อ่
คำว่า
า
า
ฤดูก็จะมีอยู่ในเนื้อเพลงเหมือนกันเพราะเพลงก่อนอันนี้ชื่อเพลงฤดูของเธอครับ
ครับ อ่
ครับ
ส่วนเพลงนี้คำว่าจนนิรันดร์ก็แค่อยากจะให้
า
แบบจบซิงเกิลจบปิดอัลบั้มสวย
อ่
อืม
อ่
า
แล้วสวยจริง
า
ๆแล้วสวยแล้วคำสวยมากเลย
เพราะว่า ภาพใน เอ็ม วี ด้วยก็สวยแบบสวยมากยิ่งได้น้องออม
ก็สวย
อืม
มาแบบเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้อีกมันเลยดูแบบเฮ้ยเทพนิยายมากอะพี่ชอบดีไซน์ภาพการเล่าเรื่องของของเอ็ม
อันนี้คือซิงเกิลที่ห้าแล้ว
วีนี้มาก
ใช่ครับ
อืม
แล้วแล้วมีคำไหนที่อยู่ในซิงเกิลนี้ที่จะเป็นแบบเพลงต่อไปในอนาคตไหม มีไหมฮะ
อ๋อผม
ก็ต้องเป็นอัลบั้มใหม่เลย
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> เพลงต่อไปก็ยังไม่รู้ว่า
คำตอบก็คือ
มันไม่รู้
อย่าเพิ่งถาม
เอาปัจจุบันก่อนเนาะแล้วแฟนได้ฟังเอ่อแฟนๆได้ฟังยัง
เอ้ยเอ้ย อะไรอะไรไอ้ไอ้
จนนิรันดร์
<laughs> อะไรคุณพุทธ
คุณนี่มัน
เออเอาเลยนะ
คุณมันดีๆนะคุณนี่มันหลายรอบนะ
เออคุณ คุยแซ่บโชว์นะคุณอ่ะ
คุณนี่มันงัดทางงัดนะ
เออคุณมันเออ
มันแย่งที่พวกมึงขยี้นี่แหละ
เออนะฮะ
แฟนๆได้ฟังเพลงจนนิรันดร์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างเขาไลน์มาบอกว่าไงบ้าง
เดี๋ยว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  อ่าแฟนๆไม่น่าจะมีไลน์
เออไปถึงมาเขาคอมเมนต์ว่ายังไงกันบ้าง
เออเออเออ
เขาแบบโอ๊ยแฟนๆชอบนะคะมีแต่แบบแฟนๆชมเยอะมากแล้วก็ไม่ได้มีแค่แฟนๆของผมด้วยแฟนๆของออมก็
ครับ
อ่า
คือช่วยเล่นเทรนใน X กันเยอะมากๆแล้วก็แบบช่วยจนติดอันดับหนึ่งเหมือนตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่ในชาร์ต
อื
นี่วันนี้
อยู่ในอันดับ
ม
อยู่อันดับอันดับสองสามฮะ
ด้วยนะ อืมอืมอืม
อ่า
เนี่ย
ใช่
วันนี้ติดเทรน X เลยนะ
วันนี้
อืมแต่
ติดติดติดวันนี้ติดครับ
เนี่ยแต่ถ้าออกแฉไปปุ๊บน่าจะขึ้นอันดับหนึ่งแล้ววันนี้นะครับเทรน X ของเรานี่เป็นน้องนี่น้องนุนิวเลย
ครับ
ทำงานกับพี่ออมเป็นไงบ้าง
สามสอง
nunew ทำงานกับพี่ออม
น่ารักมากเลยครับเหมือนเขาแบบเขามี energy ที่บวกอยู่ตลอดเวลา
อ่า
แล้วก็ผมชอบคือชอบชอบเมาส์กัน
อื
อ๋อเหรอ
คุยสนุกมากเลย
ม
เมากันเรื่องอะไรอ่ะตอนถ่าย
เดี๋ยว
ฮะ ไม่ก็
พี่ พิธีกรระดับประเทศเหรอ
ไม่ก็อยากรู้ไง
อยากรู้ อยากรู้เรื่องที่
เออ ไอ้นี่
nunew กับออม
ไอ้นี่ก็ขยันล่อซื้อเลย
และนี่ก็อยากจะเล่าด้วย
เออ
ไม่ก็
นะเมื่อกี้
ผมก็จะกำลัง
เออ
ไม่ก็น้องบอ
จะเล่า
แล้วน้องก็จะหลุดตลอดเลย
กว่าเมาสนุก เราก็อยากรู้ว่าเออเมาอะไรกันอะไรอย่าง
เออ
คุยไปเรื่อยเลยเขาก็คุยเรื่องงานบ้าง
เงี้ย
หลักๆหลักๆมีปรึกษาคู่ไหมแบบว่าเอ้ยคู่เธอคู่ฉันหรือไม่หรือว่าแบบ
คุย ไม่มีค่ะก็เออวันนั้นอยู่กันสองคน
อ่
แบบ
อืม
า
เฮียกับพี่หลิงไม่ได้มาด้วย
อ๋
อ๋อโอเค
ใช่เราก็เมาส์กันตามภาษาแบบเพื่อนเพิ่ง
อ
เพื่อนแบบเพิ่งคุยกันจริงจังครั้งแรก
อ่
ครับ
อื
อ่าอ่าโอ
ม อ่ะ
า
เคซึ่ง เอ็ม วี สวยงามมากเลยนะครับคุณผู้ชมเออผู้ฟัง
ดูแฟนตาซีดีนะ
เข้าไป
ใช่สวยมากเลยอ่ะ
นะฮะนะครับก็ใครที่อยากชมเข้าไปชมได้เลยจนนิรันดร์นะครับ
ครับ ครับ
ได้ทำงานกับพี่แอมอีกแล้ว
ใช่ครับ
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้
ใช่ครับ
นะครับซึ่งก่อนอันนี้ก็มีเพลงรักแท้ใช่ไหม พี่แอมก็ดูแลหลายเพลงเลยเป็นไงบ้างเพลงอ่าจนนิรันดร์ต่างจากเพลงอื่นๆยังไงบ้างทำงานร่วมกับพี่แอม
โอ้ยหลายเพลงเลยใช่ครับ ก็พี่แอมแต่งเพลงไหนก็เพราะครับเพลงนี้ก็ยังเพราะมากๆเหมือนเดิมแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่คิดว่าคงคงอยู่ในเอ่อลายเส้นของแนวเพลงที่พี่แอมแต่งให้ผมคือความเป็น
อืมครับ
Asian
อืมความเป็นเอเชีย
มันจะมีความไทยมันจะมีความจีนอย่างเพลงเนี้ยก็จะมีดนตรีบางช่วงก็คือจีน
อืม โดยเฉพาะลายของเมโลดี้
ฟังแล้วใช่ครับฟังแล้วชัดเลยว่าเป็นทั้งจีนแล้วก็ไทยด้วยครับ
อ่า อ่านะฮะมันจะรู้สึกว่ามีความเป็น
อื ม
อาร์ แอนด์ บี มีความเป็นแบบ
มี มีความป๊อป
ป๊อปนะฮะแล้วก็เป็นแบบสไตล์เอเชีย
ใช่ครับแล้วก็เป็น ใช่ครับ
ฟังง่าย
ฟังง่ายครับ
ร้องตามง่าย
ลองตามง่ายไหมไม่รู้เหมือนกันครับ
นะฮะน่าจะร้องตามกันได้แหละครับนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้โปรดิวเซอร์อย่างคุณชลทัศน์นะครับในบรรยากาศในห้องอัดเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก
อือฮึ
็
อัดยากไหมเพลงนี้
ยิงอัดกี่วันอ่ะน้องนุ้นนิวอัดกี่วัน
เอออัดยากไหมเพลงนี้ลูก
อัดวันเดียวครับ
วันเดียวจบเลย
โอเค
เอ
ใช่ครับ
อ
ก็วันอัดอืมแต่ผมอัดเพลงกับพี่แอมบ่อยแล้วรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็มีความสุขมากเวลาอัดกับพี่แอม
อ่า
ไม่เกรง
ไม่เกรงครับ
อืมทำงาน
อ๋อ
ไม่เกรงเลย
ด้วยกันบ่อยแล้วไง
ใช่นะฮะอย่างนี้ก็
ใช่ครับ
อืม
คือวันเดียวจบเลย
ใช่มาเรื่องการวันถ่ายทำ เอ็ม วี ดีกว่าเพราะว่า เอ็ม วี พี่รู้สึกว่ามันดูแบบ ดูใหญ่มากอ่ะหมายถึงแต่ละซีนอ่ะถ่ายนานไหมลูก เอ็ม วี
ก็จริงๆด้วยความที่เราทั้งคู่คือคิวยากมากเลยครับ
เออเนี่ยพี่ยังงงอยู่ว่าแบบโหแล้วออมตอนนี้
งานเยอะมาก
ไปไหนก็มองแต่เห็นหน้าออมหลิงออมอย่างเงี้ย
ครับ
หรือแบบ nunew ก็ไม่ได้น้อยนะใครก็แน่นไปหมดทั่วเมือง
กว่าจะหา match คิวกันได้ครับก็คือยากมาก
แล้วมาเจอ คือถ่ายหนึ่งวันเต็มอย่างเงี้ย
ถ่ายหนึ่งวันไม่เต็มด้วยครับ
จริงเหรอ
หา
อืม
เพราะว่าวันนั้นน่ะออเพราะใช่ครับแล้ววันนั้นน่ะออมีต้องไปงานต่อด้วย
คิวได้แค่นั้น
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เออ
อยากจะยืนตบมือแล้วคุณยังมีเวลาเมาส์กันอีกเหรอคุณทำได้ยังไงอ่ะ คุณเก่งมากอ่ะ
ไม่ก็คงจะแบบ
มาพี่อ้อมเมาสนุกมากเลยครับแล้วแขก
ตอนเปลี่ยน
คือ
แบบไม่มีเวลา
เปลี่ยนเซตเปลี่ยนไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ว
ก็ช่วงเวลาเปลี่ยน
ก็ รูดซิปก็คือพูดถึงเรื่องคนอื่นกันเลยเห
เออ
อ่า
รอ
เมาอะไรกันนะลูกวันนั้นอะ
เอาอีกแล้ว พี่เจ้ายังไง
อะไรนะฮะ
จะเอาให้ได้
เอาได้เขาคุย
ไม่ก็อยากรู้ว่าแบบว่าทำงานแล้วแบบว่าเจอ
คุย อันดับหนึ่งของคุยแซ่บโชว์
น้องออมแล้วก็คุยอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ถามสารทุกข์สุขดิบ
นะฮะ
อ่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เหนื่อยไหมพี
ครับ ใช่แล้วก็ถามว่าแบบคุยว่างานเยอะไหมก็บอกเยอะ
่ เออ เออเออเออ
เยอะทั้ง
อืม
เออ
คู่เลย
แล้ว แล้วแบบชวนเขามาใน เอ็ม วี แล้วจะมีชวนมาแบบว่า featuring ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันมีไหมมีคุยไหมมีเมาส์ปะ
เออไม่แม่
ยากอ๋อก็ยากเหมือนกันครับแต่คิดว่า
อ่าฮะ
น่าจะยาก
คิวคิว
คิว
คิวมันจะยากด้วยคิวนี่แหละ
อ
อ่
ครับ
ื
อ
ม
า
แต่หลังจากเนี้ยอยากทำงานกับออมอีก
ืม
ครับ
อยากเจออีก
เพราะว่า
นะฮะ
เออ
เพราะว่า
อยากเอา
สนุกอยากเมาส์ เมาส์ได้ถึงเครื่องมากเลยนั่งคุยกันแบบว่า
เนี่ย อยากไปอยู่ตรงวงนานนะเขาจ้างงานพวก
เมา
เออ
เราได้ไหมอะ
เมาได้ถึงเครื่องมากอ่ะ
เออ ใช่อ่ะ
เมาเมาออมนิดนึงว่าว่า
เออเมาหน่อยสิ
การทำงานหรือว่ามีมุมอะไรที่แบบ ที่มันน่ารักแล้ว
อืม
ประทับใจ
เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเลย
ที่คิดว่าเขาน่าจะอนุญาตให้เราพูด
เออเออเออ
อืมก็ ไม่รู้สิครับผมรู้สึกว่าเราคุยกันถูกคอมากๆเลยครับ
อืม
เหมือน
คลิกเนาะมันเหมือนแบบคลิก
ใช่ครับตั้งแต่อาที่ที่คุยกันล่าสุดถ้าไม่ใช่วันถ่าย เอ็ม วี ก็จะเป็นงานเขาน์ดาวน์ตั้งแต่ปลายปีนู่นครับเรา
อืม
อ๋อได้เจอกัน
ใช่ครับแล้วเราหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันเลย
อ่
อืม
หลายเดือนแล้ว
า อ่า
ใช่ครับตั้งแล้วเราก็รู้สึกว่าคุยกันถูกคอตั้งแต่ช่วงงานเขาน์ดาวน์แล้ว
เขาดาว
อื
พอมาเจอกันวันนี้ได้
มีกินส้มไปกินส้มตำกันไหมมีไหมไปกินส้มตำ
เดี๋ยว
ยังไม่มี
คือถ้าเมาถูกคอนี่ต้องจกส้มตำกันแล้ว
เดี๋ยว ดีใจ
แต่
โอ๊ยให้น้องเขาไม่กินโอมากาเสะก็ได้
ไม่อยู่ในกองไงอะไรแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยตื่นตื่นไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีกินกันบ้าง
อ๋ออ๋อ เออเออเออ
แต่ออมเป็นคนที่
เออ
ยังไง
ชอบถ่ายรูปชอบเซลฟี่มาครับ
อ่าชอบเซลฟี่
คือเซลฟี่อย่างเงี้ย
ชอบถ่ายรูปมาแบบเวลาคุยกันใน
เออ
ไอ จี reply อย่างเงี้ยออมก็จะเซลฟี่หน้ามา
อ๋
อ่า
แต่ปกปกติผมมันไม่ค่อยปกติผมมันไม่ค่อยเซลฟี่แบบให้
หรอ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ให้ใคร
ส่งให้คนอื่นขนาดนั้นแต่พอ
ส่งให้เฉพาะให้ใครอะของเราอะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเออ
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
เอามีบ้างนิดหน่อย
เออมีบ้างนิดหน่อยนะ
คือไม่ได้ดู มองหน้าพี่
มองหน้ามองหน้ามาตุ่มแล้วใช้สายตานะเมื่อกี้
ว่า คุณอยากรู้สึกคุณอยากรู้ไหมผมจะถามไปแล้วเนี่ย
ถามสิถามสิ
ว่า
ผมจะโยงเขาเลยว่าเขาเมาเรื่องอะไรกันดูความสนิทสนมของเขากับออมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้
เออเออเออ เออ
หลักๆเรื่องที่เมากันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรทั่วไปหรือว่า
ทั่วไปเลยคุยไม่มี
เรื่องของ
topic เลย
ไม่มี topic หรอ
อ๋อ
ก็จะมีเรื่อง
มีเมาไหมว่าเรื่องแบบเนี่ยพี่หลิงเป็นอย่างเงี้ยพี่ซีเป็นไหมอะไรเงี้ยมันมีไหมอยากรู้ทำไมวะเราอะ
เราเราอ่ะเรา
<laughs> ก็อยากรู้
ก็อาจจะมีพูดถึงบ้านนิดหน่อย
อ่
อ่า
แต่ไม่พูดเยอะหรอกเขิน
า
อ๋อ
เออ นะฮะแต่
ถ้าพี่ถามว่าเช่นจะดูน่าเกลียดไปไหม
น่าเกลียด
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วโอเคโอเค
อ่าฮะ
เราไปเบรกกันก่อนดีกว่าไหม
เอ๊ะตก
อ่าได้ได้
ตกลงเพลงชื่อชื่อชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน
<laughs> จนนิรันดร์
เดี๋ยว
เออเขาบอกไปแล้วเพลงเขาจำได้
ซิงเกิลที่ห้า
เออ
จำง่ายจะตาย
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเบสคู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมายังมีคำถามถามน้อง nunew ต่อนะครับแล้วคุณผู้ฟังคุณผู้ชมใครอยากถามมาส่งข้อความมาได้อยากถามคำถามอะไรน้อง nunew เดี๋ยวสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาถามให้นะครับผมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้อง nunew เลยนะฮะซิงเกิลนี้จนนิรันดร์นะจ๊ะ
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดย อาหารแมวพรามี่ ผลิตจากปลาเนื้อขาว ไม่เติมเกลือ ตัวแน่นขนสวย เจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ อี เอ็ม เอส ส่งด่วนผลไม้จากไปรษณีย์ไทย บางครั้งความคิดถึงก็มีรสชาติเป็นผลไม้ และสูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก โก สาม เอกสิทธิ์เฉพาะผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม กลิ่นก็หอมและอร่อย คานิวะคานิวะกินแล้วขนสวยเงางามต้องลองหน่อย ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
บางครั้งความคิดถึงก็มากับรสชาติ เปรี้ยวอมหวานจากลูกเลือดสวนบ้านเรา เงาะหวานฉ่ำเต็มคำ ลำไยที่ส่งให้ด้วยรัก อี เอ็ม เอส ส่งด่วนผลไม้ สดเหมือนเพิ่งออกจากสวน คุ้มสุดกับค่าส่ง สามกิโลหกสิบ บาท ที่ไปรษณีย์ทั่วประเทศ อี เอ็ม เอส พัสดุใจ มากกว่าพัสดุ คือใจที่ให้กัน
ทุกคนมีจังหวะชีวิตที่แตกต่าง มีเส้นทางสู่จุดหมายหลายรูปแบบ แต่ไม่ว่าจะแบบไหน Deepal เอส ศูนย์ ห้า มีครบ รับจบทุกพลังงานแห่งการขับขี่ ทั้งรุ่น บี อี วี ให้คุณขับสนุกไปกับชีวิตในเมือง และรุ่น อาร์ อี อี วี ให้คุณมั่นใจเดินทางไกลแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวล Deepal เอส ศูนย์ ห้า Extend your freedom รายละเอียดเพิ่มเติมที่ฉางอัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สัมผัส Deepal ทุกรุ่น พร้อมข้อเสนอพิเศษได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูมทั่วประเทศ
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
อาหารแมวและสุนัขคานิว่าหาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและ pet shop ทั่วประเทศ
ว่าจะพักเรื่องหวยพอเปิดดูดวงอ่ะมีเกณฑ์จะรวยมาอีกละ
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยเจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ ตัวแน่นขนสวยไม่เติมเกลือ อี เอ็ม เอส ส่งด่วนความคิดถึงรสชาติเป็นผลไม้ และสูตรใหม่ เอกสิทธิ์เฉพาะของ เอส ยี่สิบหก Gold สาม
อ่ะกลับมายืนต่อแฉ
หลังเมาส์
ใคร
เนี่ย
ใคร
ตั้งแต่เจอน้องมาเพราะว่าน้องมาส่งซิงเกิลกับเราตลอดใช่ป่ะ
ครับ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 
รู้สึกว่าเจอน้องคราวเนี้ย
ฮะ
เมาช่
ช่ำ
เมื่อกี้เกือบหลุดด้วย
ที่จะบอกว่า เออพูดถึงสงกรานต์จะบอกว่าเป็นวันพักที่เหนื่อยกว่าเดิม
เออ
ำเอ
เพราะว่าเที่ยว
แหม
อ
เยอะ
ไม่พักเลยอ่ะมึงหวานไม่พักมันก็ต้องเหนื่อยกว่าเดิมสิ นะฮะ
ทำไมถึงเหนื่อยอ่ะใครใครเป็นคนช่วยใครใครเป็นคนช่วย
อ๋อเพื่อนส่วนจริงๆผมอะเป็นคนไม่ค่อยเที่ยวครับ
อ่
อืม
แต่ว่าปีนี้มีเพื่อนชวนเยอะเพื่อนในค่ายบ้างแล้วก็มีไปเจอเพื่อนเพื่อนพี่ๆใน
า
T-Pop ด้วย
ออกทุกวันไหมน้องนุ้ยนี่ออกทุกวันไหม
อืม สามวันไงนี่น้อง
ออกสามวันครับ
สามวันเลย
ใครใคร เราแบบเขาชวนเราก่อนตลอดไหมหรือว่าเราชวนเขาด้วยหรือว่าแบบสามวันเขาชวนตลอด
เขาเขาชวนแล้วเราก็ไปชวนต่อครับ
อ่า
อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออนะฮะ
ไม่เข้าใจ
อ่ะ
ไอ้คำว่าเขานี่มันคือหมายถึงใคร
เอา โห
โอ้
ย
ย
ไม่แต่ว่าเขานั้นน่ะไปด้วยวันเดียวครับ
อ่า
หรอ
อ๋อ
ทำไมอ่ะทำไม
เขาคือใคร ฮะคุณผู้ฟัง คือสมมุติว่า
ทำไมฉันต้องอยากรู้เรื่องส่วนตัว
อันนี้มัน
ไอเนี้ยไอเนี้ยเขาไม่เท่าไหร่ไอ้นู่นทำไม
ขนาดนี้
ทำไมถึงไปวันเดียวมันมีเหตุผลอะไรแล้วอีกสองวันเขาหายไปไหนอยากรู้อะไรอย่างงี้เออนะฮะ
อยากรู้เฉยๆอยากรู้
เราอยากรู้เฉย
เอ่อทำไมทำไมในข้อความเขาพิมพ์มาว่าเกิดอะไรขึ้นกับใจนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่าฮะ เกิดอะไรขึ้นกับใจหมายถึงว่ามันมันความรู้สึกเกิดอะไรขึ้นกับใจก็ต้องหลงรักไ
อืม
แล้วก็แบบเป็นรูปหัวใจแล้วก็เป็นแบบพลาสเตอร์ปิดตรงกลางหัวใจอ่ะ
ง
เขาหมาย
เออ
ก็ฟังเรื่องนี้
เขาหมาย เขาหมายความเขาหมายความว่าอะไรอ่ะ
นะฮะ
อืมไหนๆก็เมนกันแซวขนาดนี้ก็วันนั้นน่ะวันแรกหลังจากกลับมาผมมาโพสต์ข้อความนี้ลง X ครับ
อ๋อ แม่ ฉันน่ะรู้แต่ฉันน่ะไม่พูดให้เขาพูดเอง
เอ อ
นี่ก็นั่งโง่อยู่ตั้งนานว่าแบบเฮ้ยหรือมันเป็นสแปมในข้อความวะทำไมมันแบบเกิดอะไรขึ้นกับ
เออ
อ๋อ
ใจนะแล้วก็เป็นหัวใจแล้วก็แบบเป็นรูปพลาสเตอร์อะ
แล้วลบป่ะแล้วลบป่ะ
แต่ผมมา ถ้าไปหาตอนนี้ไม่เจอแล้วเพอลบไปแล้ว
แล้วทำไมถึงอ่ะงั้นงั้นก่อนเข้าเรื่องเพลงขออนุญาตค่ายแป๊บนึงนะคะ ขอขอยกมือไหว้ก่อนเลย
ครับ
ตอนก่อนที่เราแบบจะโพสต์ข้อความนั้นมันคิดอะไรแบบถึงกับมาโพสต์ เฮ้ย
มัน
เฮ้ยกูเขิน
<laughs> ก็ feel อืม
feel
อืมอืมก็อยากโพสต์เฉยๆแหละ
เออมันรู้สึกอ่ะเนาะ
อ่าและอ่ะ แล้ว
กำลัง happy อยู่
เอ
อ่าถ้าให้เปรียบ
อ๋อ
อ
เทียบ feel นั้นเป็นเพลงของ nunew ทั้งหมดที่ทำมาเปรียบเทียบได้เป็นเพลงไหนครับ feel ตอนที่โพสต์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับใจนะ
ไหนๆมาวันนี้มันก็ต้องเป็นจนนิรันดร์แหละ
อ่า
ถ้าพูดถึงเพลง
ก็ถูกปะเขาตื่นมาตื่นมาโปรโมทเพลงนี้
เออก็ต้องเพลงนี้ดิ
ถูกแล้ว หนูทำถูกแล้วลูก
ก็ไม่น่าถามอ่ะ
ต้องเป็นจนนิรันดร์วันนี้
ก็โจนิรันดร์นี่แหละ
จนนิรันดร์จนนิรันดร์
ใช่นะฮะ
เขา นุนิวคงไม่ได้ตั้งรับว่าหลังวันหยุดยาวมาจะเจอกับอะไรแบบนี้ ในการมาโปรโมท
ใช่
แต่มันน่ารักนะแต่มันน่ารักนะ
แต่จริงๆพี่ดีใจที่ได้คุยกับน้องเรื่องนี้เพราะพวกพี่
ใช่แล้วครับ
ครับ
ก็อึดอัดและคิดไปเองต่างๆนานาไง
เดี๋ยววันนี้ต้องไปอีกหลายที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืม
เขาก็จะเล่นเรื่องนี้กันทั้งวันใช่
ก็ต้องคุยเรื่องเพลงบ้างแต่ว่าที่แรกก็เมาไปเรื่อยได้เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมไม่พูดเรื่องเพลง
nunew nunew
เมาสนุกกว่า
คุณจำกัดนิยาม
ใช่
อี เอฟ เอ็ม ว่าเมาไปเรื่อยเหรอ
คือ ใช่ไงคือถ้าพูดเหมือนกันมันเบื่อนุนิวถูกป่ะ
เมาไปเรื่อย
ใช่ครับ
ไปกี่ที่กี่ที่ก็พูดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แต่มันจะเหมือนเดิมมันก็ต้องเมาไปูเรื่อย
ถ ก
เออ
เอางี้
บ้าง
เปิดที่นี่ฉ่ำสุดแล้ว
เรื่องเรื่องเพลงจนนิรันดร์มีอะไรอยากพูดอีกไหม
อืม
ไม่มีแล้วก็ได้
ไม่มี
เอาเป็นว่าฝากเข้าไปฟังแล้วก็ดู เอ็ม วี กันเยอะๆด้วยนะครับเป็นจนนิรันดร์
อ่า
แล้วก็ขอบคุณน้องขอบคุณคุณออมกับแม่ก้อย
ครับ
อ่า
อ่า
ที่มาเล่น เอ็ม วี ให้ครับ
โอเค
ครับ ฝากไปฟังแล้วก็ฝากเข้าไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆ
ฮะ
แล้วมีอะไรจะฝากถึงแบบ ทุกคนที่ได้เห็นคลิป
อืม
วันสงกรานต์ของเรา
ก็ อย่าดูบ่อยครับเขิน
อ้าว
ลบทิ้งไปเลยก็ได้ ปิดปิดกั้นไปเลยอย่าเปิดอย่าบ่อยครับอย่าเปิดบ่อยเลย
อ่าฮะ โอเค ถ้าตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับหัวใจของตัวเองเนี่ยน้องนุนิวอยากจะบอกอะไรกับหัวใจตัวเองในความรู้สึกตอนนี้บ้าง
อุ้ย
อืม
อย่างเงียบนานวิจัยไม่ดี
ใช่
ผมคิดไม่ออก อย่าบอกว่าอะไร
หนูเงียบสักสองสามวิพออย่าให้เกินสี่วิ
ใช่ใช่ใช่จะสี่พี่เดี๋ยวเออขอเสียงหน่อยได้ไหม ผม
เกิดอะไรขึ้นกับใจก็ไม่รู้
เอาแล้ว
แล้ว
หัวใจมันเฟ่ง
แล้วมันยังไงมันต้องรักษาไหมหรือว่ามันยังไงหรือว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจบสวยแล้วก็ยังอยากรู้ ว่า
ยังมีต่อ
เออเกิดที่อะไรกับใจก็ไม่รู้ น้องเขาก็บอกมาแล้วเนาะฮะ
อ่ะน้อง ตอนนี้อยู่ที่อันดับสี่ on trending นะครับ YouTube
ครับ
ครับผม
นะฮะ
ขอขอถามเป็นการเป็นงานนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเพลงนี้ก็คือเอ่อ
อ่าอ่าได้
nunew เนี่ยเขาจะมีแฟนเพลงอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วย แล้วแบบจะมีทำเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อืมอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับแต่ว่าอยากมีนะครับจริงๆอยากมีเวอร์ชันจีนด้วยเพราะ
ครับ อือหือ
เพราะเมโลดี้
ว่าเพลง
เออเออเออ
มันได้มากนะ
มีความเป็นจีนมากๆเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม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 
นะฮะ คือแบบกลิ่นอายแล้วก็สำเนียงแบบภาษาจีนมันแบบออกมาได้ง่ายมากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้น้องนิวไปกี่ที่
ครับ อืม
โห
เยอะไหม
เยอะใช่ไหม
ประมาณแปด
แปดที่เนาะเพราะฉะนั้นก็
แปดที่ใช่ไหม ใครที่ต่อตอนเรานูนิวนะครับเอาแล้วพวกเราเปิดให้แล้วคุณตามได้เลยฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องข้อมูลเพลงจนนิรันดร์
ครับ
คุณไปฟังอีกแปดที่ที่เหลือ นะครับ
ที่ที่นี้นะ
ใช่ฮะ
<laughs> ไม่ได้ฟังที่นี้เมาเน้นเมาครับ
อันนี้ที่นี่เน้นเมาแล้วไม่ใช่เมาธรรมดานะนูนิวบอกว่าเมาไปเรื่อย
เมา มันดูพวกนี้แบบว่าเป็นคนยัง
ไม่มี
ใช่
ไงวะ
ถูกเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าจะให้
มันดูแบบ
replay ภาพเนี่ยจะมีอยู่ท่าหนึ่งที่น้องบอกว่าเอาเลยค่ะ
เมาไปเรื่อย
เมาไปเรื่อยเลยเอาเลยครับ
เอาเลย
ครับผม
แล้ว
นะฮะ
แล้วได้ฟังเขาได้ฟังยังครับเพลง
อย่างอีก ยังไม่หยุด
หมายถึงว่า
อีตัวเนี้ย
คุณออมไม่ฟัง
ไม่จบ ไอตัวเนี้ยแม่งไม่จบ
อีตัวเนี้ยไม่หยุด
ฟังฟังพี่ก่อน
เออ
คือออมอะไปถ่าย เอ็ม วี แน่นอนว่าวันถ่าย เอ็ม วี อาจจะแบบเมาส์ฉ่ำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบโฟกัสกับการฟังเพลงเขาโฟกัสกับการฟังเพลงจนนิรันดร์แล้วเขาว่าไงบ้างฮะ
อืมวันนั้นออมมาได้ฟังครั้งแรกตอนถ่าย เอ็ม วี เลยครับแล้วออมฟังไปเรื่อยๆฟังบอกออมบอกพอว่าฟังเพลินมาก
อืม
อ
เลย
ื
ฟังสบายมาก
ม
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากรู้เนาะ
เลย
ใช่เป็นสิ่งที่อยากรู้ไง
อ่
โอเค
ก็ออมเขาเป็นนางเอก
า
เอ็ม วี
อ่า
ครับ
อ่ะ
แล้วเวลาเมาเมากันอ่ะน้องนุ้นนิวเมาเรื่องเพลงกันเยอะไหม
กูฟังเพลง
เวลาที่อยู่ในกองกัน เอ็ม วี อะไรเงี้ย
ก
ไม่ค่อยเนาะ
็ อืมส่วนใหญ่เมาเรื่องอื่นมากกว่า
เออ
เอางี้
ฮะ
ก่อนไป เมาเรื่องอะไรหรอ
เนี่ยเห็นป่ะ มันไม่ใช่พี่ พี่เนี่ยพยายามจะ ถามให้เข้าสคริปต์
พี่ขอโทษท้ายที่สุดแล้วพี่ก็เอาไม่อยู่จริงๆ
เอางี้
พี่ก็อยากรู้
สุดท้ายให้
พี่ก็อยากรู้พี่บอกกง
ให้ nunew เดี๋ยวก่อนนะก่อนไปวันนี้ต้องขอบคุณ nunew ก่อนที่แบบว่าตื่นเช้าหลังวันหยุดยาวมาแล้วให้พวกพี่มาอำได้ขนาดนี้ขอบคุณน้องก่อน
อ่า ขอบคุณนะนุ้นนิวฮะขอบคุณ
และเดี๋ยวเราจะส่งท้าย nunew นะครับด้วยซิงเกิล
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ปรึกษากับทางค่ายเขาก่อนไหมปรึกษาก่อนไหมว่าร้องสดได้ไหม
ได้
ได้ได้
ได้ไหม
ได้
ได้เนาะโอเค
เออ
นี่เขายืนขำไม่ไหวแล้ว คือเดี๋ยวให้ nunew ร้องปิดให้เราเลย
ใช่
ก่อนไปขอขอบคุณก่อนนะ
อ่าฮะ
ครับผม
ครับ อาหารแมวพรามี่ผลิตจากปลาเนื้อขาวไม่เติมเกลือตัวแน่นคนสวยเจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับผม อะไรอ่ะตัวไหนแล้วเนี่ยอ้าวโอเค อี เอ็ม เอส นะครับส่งด่วนผลไม้จากไปรษณีย์ไทยบางครั้งความคิดถึงก็มีรสชาติเป็นผลไม้นะฮะพี่เชาวฮะ
ครับผมสุดท้ายของเรานะครับผม
ครับ
นะฮะสูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก โก สาม นะครับผมเอกสิทธิ์เฉพาะผสมอัลฟานะครับผมสปริงโกไมลินนะครับขอบคุณด้วยนะฮะ
อ่าอ่า nunew ครับ
ของเขา
ไม่มี
อ่า
ฝากฝากเพลงนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ปิดท้ายเอ่อด้วยการร้องสดฮะ
ใช่
ครับ
นะครับหรือว่าน้องนิวรู้สึกว่าเฮ้ยสัมภาษณ์ตรงนี้ตอนเช้านี่พอแล้ว หนูกลับบ้านเลย
ครับ
หนูกลับบ้านแล้วหนูไม่ต้องไปที่ไหนแล้วแล้วหนูก็ปิดโทรศัพท์
วันนี้ พอแล้วแหละ
เอาฝากจนนิรันดร์นิดนึง
เอาฝากไปดิ ไป
ครับก็ฝากซิงเกิลที่ห้าของ nunew ด้วยนะครับเพลงจนนิรันดร์ Forever นะครับแล้วก็ฝาก เอ็ม วี ด้วยตั้งใจทำมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณออมที่มาเป็นนางเอก เอ็ม วี สุดสวยให้ nunew นะครับขอบคุณแม่ก้อยด้วยยังไงก็ฝากเพลงจนนิรันดร์เป็นเพลงป๊อปฟังสบายๆความหมายดีๆนะครับมีจะจะมีกลิ่นความเป็นจีนด้วยยังไงก็ฝากเปิดฟังกันบ่อยๆได้เลยครับ
อ่า อ่าโอเค
โอเคเว้ยเอ็มเอ็มก็จะเปิดให้บ่อยๆนะโอเคเราก็ส่งท้ายไปด้วยกับเสียงเพราะๆของน้อง nunew
เย้
จากนี้ไปจนนิรันดร์เธอจะยังรักฉันใช่ไหมอยากขอแค่ได้มีเธอเป็นคนเดียวของหัวใจตลอดไป คงไม่นานเกินไปกับรักเรา เท่านี้ก่อนดีกว่า
โอ้โห ขอบคุณนะ nunew ด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้เจอกันแปดโมงถึงสิบโมงนะครับกับแฉ
ข่าวเช้า
ชาวพุทธสวัสดีครับจนนิรันดร์ฝากไว้ด้วยนะ
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดย อาหารแมวพรามี่ ผลิตจากปลาเนื้อขาว ไม่เติมเกลือ ตัวแน่นขนสวย เจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ อี เอ็ม เอส ส่งด่วนผลไม้จากไปรษณีย์ไทย บางครั้งความคิดถึงก็มีรสชาติเป็นผลไม้ และสูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก โก สาม เอกสิทธิ์เฉพาะผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน
ชีเสิร์ฟชีครบ ชีสบาย